สวัสดีครับ ผมนายปรเมศวร์ ป้องนานาค วันนี้จะมาแนะนำการใช้ เว็บรายวิชาทักษะการเรียนรู้ สำหรับม.ต้นนะครับ ซึ่งจากการที่พบกลุ่มก็มีนักศึกษาบางท่านที่ไม่สามารถเดินทางมา พบกลุ่มได้หรือว่า ติดธุระนะครับ ผมก็เลย ทำชั้นเรียนออนไลน์ขึ้นมาเพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะให้นักศึกษาเข้ามาเรียนรู้ ทำแบบทดสอบแล้วก็ส่งงานผ่านทางเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ซึ่งขั้นแรกนะครับเราก็จะเลื่อนมานะครับ ในส่วนของการทำงานเว็บนะครับ คลิกที่เราจะเห็นที่ Gutter นะครับ ในตัวนี้นะครับก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะทำการพบกลุ่มกันนะครับ ครั้งแรกเราต้องล็อกอินด้วย Gmail เข้ามาก่อน แล้วก็จะมีให้เราใส่ชื่อนะครับ แล้วเราก็กดจอยเข้าไป ลักษณะการทำงานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เวลาเราเดินเข้าไปใกล้เพื่อนนะ มันจะมีการเชื่อมต่อของเว็บแคมแล้วก็ไมโครโฟนนะครับ ถ้าเราไม่อยากพูดเราก็เดินออกมานะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ ก็จะมีแค่ครูคนเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่านักศึกษาเข้ามานะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครเข้ามา สามารถใช้นะครับทำงานกลุ่มได้นะครับ นักศึกษาอาจจะพบการทำงานกลุ่มเข้ามาทำในนี้ได้นะครับ นอกนั้นก็จะมีฟังก์ชันอีกเยอะแยะนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเขียนบอร์ด อ่า หรือว่า ต่างๆมากมายนะครับ เวลาที่นักศึกษาจะ เสนอสามารถ mind map ทำอะไรได้อีกเยอะนะครับ ลองเข้ามาศึกษาเรียนรู้การดูนะครับ ในตัว Gutter ตัวนี้นะครับ อ่ะก็จะมีพื้นที่เยอะแยะมากมายเนี่ย เราเข้ามาเดิน เล่นได้นะครับ เวลาที่นักศึกษานะครับ ในการพบกลุ่มออนไลน์นะครับ ครูก็จะเข้ามาหรือว่านักศึกษามีปัญหาอะไรก็เข้ามาสอบถามได้นะครับ แต่ต้องบอกแจ้งคุณครูทางไลน์ก่อนนะครับ ว่าวันนี้มี คำถามที่อยากจะถามไม่เรียนไม่เข้าใจเรื่องไหนนะครับ ก็แจ้งเดี๋ยวครูก็จะเข้ามาพบนักศึกษา ในที่ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ ชั้นเรียนหนังสือนะครับ เราสนใจตรงไหนเราก็เลือกอ่านเลย เลื่อนลงมาเรื่อยๆ ตัวนี้ก็จะเป็นรายวิชาทักษะการเรียนรู้ เลื่อนลงมาอีกนะครับ ก็จะเป็นเนื้อหานะครับ ซึ่งมีทั้งหมด หก บทนะครับในรายวิชานี้ ตั้งแต่เรื่องที่หนึ่งการเรียนรู้ด้วยตัวเอง นักศึกษาคลิกเข้ามาที่ เมนู เพื่อที่จะมาดูนะครับผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง ว่านักศึกษาเรียนแล้วนักศึกษาจะต้องทำอะไรได้บ้างนะครับ รวมไปถึงขอบข่ายเนื้อหาที่เราจะเรียนนะครับ มีกี่บท มีทั้งหมดสี่บทประมาณนี้เนาะ มาดูในส่วนของในบทที่หนึ่งนะครับ แบ่งออกเป็นสี่ส่วน คือส่วนที่หนึ่งใบความรู้ ส่วนที่สองใบงาน ส่วนที่สามแหล่งเรียนรู้ และก็แบบทดสอบ ในใบความรู้นะครับ นักศึกษาอยากอ่าน ก็สามารถเข้ามาอ่านในนี้ ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดเกี่ยวกับบทที่หนึ่ง หรืออยากปริ้นก็ปริ้นสามารถปริ้นออกมาอ่านได้ หรือจะดูในรูปแบบของการ present ตัวนี้ก็จะขึ้นอยู่แต่ละใบงานนะครับว่าจะเป็นอยู่ในลักษณะไหนนะครับ ลองมาศึกษาดู แล้วก็นอกจากที่ถ้าเราไม่อยากอ่าน เราสามารถศึกษาจากคลิปวิดีโอได้
การเรียนการ
นะครับ ประมาณนี้นะครับ
ความรู้ บทที่สี่ การงอ
ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด สาม อี พี เนาะในในเรื่องของบทที่หนึ่งครูก็จะได้ทำการแยกไว้ให้หมดละ นักศึกษาก็เข้ามาดูนะครับ เพื่อที่จะทำใบงานนะครับ ต่อมาในส่วนของการทำใบงานก็คือ เราก็เลือกไล่ทำมานะครับ ให้มันครบตั้งแต่ใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ส่วนการทำใบงานนะครับ เข้ามาเรากรอกชื่อเรานะครับ นายอะไรว่าไปนะครับนามสกุล รหัสนักศึกษานะครับ ให้กรอกตัวเลข แล้วก็ใส่สังกัดสถานศึกษานะครับ เราเรียนอยู่ที่ไหนก็ใส่ไป แล้วก็กดถัดไป อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของวัดการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ นักศึกษาต้องทำ ทำให้เรียงนะครับ ทำใบงานที่หนึ่ง ทำใบงานที่สองเรียงมาเรื่อยๆนะครับ ทำแล้วก็กดส่งมานะครับ ข้อมูลมันจะขึ้นมาที่ครูเองนะครับ ประมาณนี้เนาะในแต่ละใบงานนะครับ ก็จะมีคำถามส่วนมากนะครับ ก็จะเป็นคำถามปลายเปิดนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิด เพราะฉะนั้นนะครับ นักศึกษาก็ตอบเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะผิดนะครับเมื่อเราตอบเสร็จแล้วเราก็กดส่ง แล้วงานมันจะเด้งมาหาครูเองนะครับ ในส่วนของใบงานที่ หนึ่งจุดสี่ นักศึกษาต้องมาศึกษาแหล่งเรียนรู้นะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่โคกหนองนาโมเดลนะครับ ทั้งหมด แปด อี พี เราต้องมานั่งอ่าน ไม่ไม่ใช่ เราต้องมานั่งฟังนะครับ นั่งดู นั่งดูในแต่ละตอน
ต้นจากขั้นพื้นฐานสี่ขั้นแรก
หรือไม่อยากดูเข้ามาดู อีบุ๊ก ตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นทฤษฎีนะครับ ที่เป็นเนื้อหาในรูปของ อีบุ๊ก หนังสืออ่าน ประมาณนี้ ก็มาทำแบบทดสอบ ใบงาน แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับ เมื่อเราเรียนจบบทที่หนึ่งแล้วทำใบงานครบทั้งหมดแล้ว ให้เรามาทำแบบทดสอบท้ายบทนะครับ ลักษณะก็เหมือนกันครับ ใส่ชื่อรหัสนักศึกษาสังกัด มีทั้งหมด สิบ ข้อ นักศึกษาต้องอ่านดู แล้วก็ตอบ นักศึกษาจะตอบได้ก็ต่อเมื่อนักศึกษาต้อง ศึกษาใบความรู้หรือไม่ก็มาดูนะครับ สื่อวิดีทัศน์ อี พี เนี่ยต้องศึกษา อี พี ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถตอบแบบทดสอบได้ทุกข้อนะครับ นักศึกษาก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงบทสุดท้ายนะครับ สมมุติเรียนจบบทที่หนึ่งแล้วก็มาบทที่สองต่อนะครับ ซึ่ง ก็มาดูเหมือนเดิมครับ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง ขอบเขตเนื้อหาที่เราจะเรียน แล้วก็มาศึกษาใบความรู้ แหล่งเรียนรู้ แล้วก็ทำใบงาน ในส่วนของบทที่สองนะครับ แหล่งเรียนรู้ก็จะ พิเศษขึ้นมาหน่อยนะครับ ครูจะใช้ ตัว Google Art and Culture นะครับ เป็นแหล่งเรียนรู้อีกอีกช่องทางหนึ่งนะครับ เป็นแหล่งเรียนรู้เสมือนจริงนะครับสำหรับ นักศึกษาที่ไม่เคยเห็น กำแพงเมืองจีนก็เข้ามาดูนะครับ เป็นยังไง ก็คือเป็นภาพจริงนะครับ ที่เขาถ่ายจากกล้อง Street View นอกจากกำแพงเมืองจีนแล้วก็จะมีพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะครับ แล้วก็กดดูได้เลย มันก็จะเหมือนกับว่าเราไปสถานที่นี้จริงๆ เราสามารถเดินเดินไปที่ไหนก็ได้นะครับ สามารถ ซูมเข้าซูมออกเพื่ออ่านเนื้อหาได้ นี่ก็จะเป็นอีกแหล่งเรียนรู้หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะตอบ ใบงานที่ สองจุดหนึ่ง และ สองจุดสอง เมื่อทำเสร็จแล้ว แล้วก็มาทำแบบทดสอบท้ายบท ซึ่งครูจะไม่ จำกัดนะครับว่าเราต้องเรียน ทำวันหนึ่งต้องได้กี่บทกี่บทนะครับ ขอแค่ปลายภาคนะครับ ขอแค่นักศึกษาทำใบงานครบทุกบท ส่งใบงานทุกบททำแบบทดสอบ ทำแบบทดสอบทุกบทนะครับ แล้วก็ในส่วนของกลางภาคนะครับ ครูก็จะเปิดอ่าเดี๋ยวครูจะนัดเวลาอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ครูยังไม่เปิดนะครับ อ่า ยังจะทำไม่ได้นะครับ จะให้นักศึกษาศึกษาสัก อ่าไประยะหนึ่งนะครับ ถึงจะเปิดให้ทำกลางภาคนะครับ แล้วก็ในส่วนของคะแนนเก็บนะครับ เวลานักศึกษาทำงานเข้ามานะครับ ครูก็จะเอามาเก็บนะครับ ในบทที่หนึ่งนักศึกษาได้คะแนนเท่าไหร่เท่าไหร่ ครูจะเก็บแล้วก็รวมเป็นคะแนนเก็บแล้วก็คะแนนกลางภาค อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับ เมื่อนักศึกษาทำเข้ามาข้อมูลคะแนนนักศึกษาจะมาในลักษณะนี้นะครับ นักศึกษาสามารถตรวจสอบคะแนนตัวเองได้จาก ปุ่มนี้นะครับ กด สมมุติ มันก็จะขึ้นมา ก็จะสมมุติเราอยากจะค้นหาก็ค้นหาได้นะครับ ชื่อเราปอปาอย่างเงี้ย ขึ้นมาละ คะแนนเก็บเราได้ห้าสิบเอ็ดกลางภาคเราสอบได้สิบสี่นะครับ แล้วก็สามารถดูคะแนนเราได้ อ่า มันก็จะประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนะครับก็ ขอให้นักศึกษานะครับมีความสุขกับการเรียนนะครับ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ก็ ขอให้นักศึกษาตั้งใจนะครับในการศึกษาบทเรียนแล้วก็ทำแบบทดสอบนะครับ